Vlad and Niki.
บีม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 เออ ลูกโป่ง ลูกโป่งมาได้ยังไงเนี่ย
Oh.
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยไม่นะเธอทำลูกโป่งฉันแตกฉันจะลงโทษเธอ
อะไรนะไม่
<laughs>
นี่มันอะไรกันเลยเนี่ย
เธอน่ะจะต้องอยู่ในนี้ไปตลอดกาลเข้าใจไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่ช่วยแม่ทีนะ
นี่คุณลูกโป่งปล่อยแม่หนูนะ
ไม่ฉันไม่ปล่อยแม่เธอหรอก
เอออ๋อฉันรู้แล้ว
<laughs>
ช่วยหนูด้วยนะ
ลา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 
เฮ้ยสไลม์ ดูดิฉันมีสไลม์เยอะเลยนะ
เฮ้ยฮะ นี่เธอทำอะไรไม่ทราบนะฮะเธอกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ทำไมล่ะ
เฮ้อมาเลยมาแข่งกัน เฮ้ยสนุกจริงๆเลยนะเนี่ยเย้โอ้ยสนุกจุงเบย
ไงผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ว้าวดีจังเลยอ่ะ
เร็วเข้า
เย้
อ๋อ
ได้แล้ว
เย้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 
เฮ้ยพวกแก
เย้ ตายแล้วมันมาแล้วอ่ะ
หนี
ไปเร็วเข้าไปเร็ว
เฮ้ยจำไว้เลยนะ เฮ้ย บ้าจริงเจ็บใจนัก
โอ้สุดยอดไปเลย
ฮะ
หวัดดีหวัดดีมาจอยปาร์ตี้ไหมจ๊ะ
อ้าวคิดว่าจะไม่ชวนกันซะแล้วไปแล้วนะ
อยากจะลองไหม
โอ้อยากสิขอลองหน่อยนะเย้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่แล้ว
ฉันนี่เจ๋งสุดๆไปเลย
<laughs> ไปก่อนนะ
โอ้ยฉันละชอบดิสโกเทค
คริสเร็วเข้าเร็วเข้าลูก ใช่แล้ว
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไม่นะ
เฮ้ยไปเร็วเข้า
เฮ้ยแกนะแก เฮ้ยเฮ้ย
นี่ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ
ไม่
เดี๋ยวเวลาทำความสะอาดบ้าน ดูดิ
โอ้
<laughs>
สวัสดีเธอทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังทำความสะอาดบ้านน่ะลองดูดิ
โอเค หุยสนุกจุงเบย
โอเคไปเลย
เย้
โอเคเปล่า อืมโอเค อ๋อ
คริสมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะแม่
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยมันมาแล้วฮะ
ไปไปหลบแล้วเข้า
เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยสีเหลืองของฉันน่ะ
งั้นมาเล่นฟองอากาศกันใช่แล้ว ฮ่าสนุกจังเลย
โอ้ว้าวว้าวว้าวฟองอากาศเนี่ยนะดีจังเลยอ่ะ เย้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 
อยากจะเล่นเปล่า
อยากสิ ว้าวสุดยอดไปเลยนะเนี่ยวู้ฮู้ เย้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 เย
เฮ้ยเร็วเข้าเป่าเลยอ๋อโอเคนี่แน่
้ โอ้ โหสนุกจุงเบยอ่ะ
เร็ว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 เฮ้ยสีเขียวอะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวเหรอ
เร็วเข้าวิ่งเลย
เย้
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย อย่าให้ฉันจับได้นะ
วูวูวู
โอ้เย้โอ้ มามามานี่
Yes
อย่าเล่นนะเปล่า
อยากสิขอลองเล่นหน่อยนะโอ้ยสนุกจุงเบยอ่ะ เฮ้ยดีจัง
เข้าสีฟ้าอ่อนจ้ะ
ได้ฮะ
ร่วงด้วยนะ
เฮ้ย ไม่นะ สีฟ้าของฉันน่ะ
ไปเร็วคริส
เฮ้ยหมดกันบ้าจริง
ทำไงดีเนี่ย ฮะ งั้นลองใช้อันนี้แล้วกันนะ เฮ้ยง่วงนอนจัง
อ๋อเพลงเนี้ยมาจากไหนกันนะ อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยตื่นเร็วเข้าไปแล้วนะ
เสียงเพลง โอ้อยู่นี่นี่เอง
หมอเนี่ยหลับไปแล้วเร็วเข้า
มาแล้วเหรออ่ะแทงลูกโป่งให้แตกเลย
ปิดหูเลยฮะ
เฮ้ยไม่นะลูกโป่งฉันนะ
เย้
เอ้ยเหลืออีกแค่แถวเดียวเท่านั้นนะ เออ เออ
ให้ดีจัง
เออฉันจะไม่ยอมไปไหน
ดูสิเรามีสไลเดอร์ด้วยนะ
ฮะสไลเดอร์เหรอไม่อะฉันไม่หลงกลเธออีกแล้ว
เย้ เย้นี่บอลลูแมนมานี่เราเข้า
เอ้ยอยากเล่นอ่ะไปก็ได้
เอาอะไรเนี่ย
ให้มาแล้วจ้ามาแล้ว โอ้ โอ้ยสนุกสุดๆไปเลยอ่ะเฮ้ยเย้ เย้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 
เร็วเข้าแถวสุดท้ายแล้ว เย้ <laughs> สุดยอดจังเลยคริสนี่คอเองก็ด้วย
อ๋อ ไม่นะลูกโป่งฉันไม่ ไม่ ลูกโป่งของฉันแตกหมดเลย
นี่ทำไงดีเด็กๆ
ถ้างั้นผมมีไอเดียแล้วล่ะ นี่ไงของนาย
อ๋อของฉันเหรอ่
ใช
โอ้ก็ขอบใจมากเลยนะโอ้ ไปละเด้อ
เข้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกันไม่ว่าเรื่องไหนเราก็สามารถผ่านอุปสรรคไปได้
เป่ายิงฉุบ yes เร็วเข้า
ว้าว
โอ้
เร็วเข้า โอเค อืมทางนี้
โอเค โอ้ Oh no! โอ้อุ๊ย
ไม่นะ อ๋อ แม่ครับดูสิ ผมรู้ว่าต้องทำยังไง
โอเคจ้า ไหนขอลองบ้าง
โอเคครับ
โอเค
อืม
เย้ เย้ เร็วเข้า
หืม
หืม
แม่ครับ แม่ครับ
นิกกี้แม่อยู่นี่ช่วยด้วย
ทำไงดีอ๋อ โอ้เย่ <laughs> แม่ครับเร็วเข้า
โอ้
ไปกันเลย โอ้
โอเค อ้า
ฮะลูกอมนี่นา อืมอืม
โอ้
อะไร
โอ้ ฮะโอ้ โอ้ไปกันเถอะ
โอ้ ฮะ โอ้ ว้า
ฮะฮะ โอ้
โอ้ไม่นะแม่ครับเราต้องใช้น้ำตามผมมาเลย
โอ้ ไม่เอา
ไม่เอา อ่าฮ่าตีตีตีอา อา
เร็วเข้า
อา อา เย
เย้้
ฮะ
อื
อืมน่าจะเป็นกับดักนะ
ม
ว้า อืม
โอ้เยี่ยมไปเลย
อืมใครอ่ะ
อ้า
ว้า
อ้าอุ้ย Oh no! ทำไงดี
อืมไม่รู้สิครับ
โอ้ โอ้ นี่
Okay. I got it! Run!
อือฮึ
อือหือ ว้า
ฮะ
ชู โอ้ทางออกอยู่นั่น
อ๋อโอเคจ้ะ
ชู
โอ้
หา
No!
ว้า แล้วเข้า Yes!
Yes!
เย้
Yeah!